เล่นไป โอ้แกะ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  แกะแกะแกะ เล่นอะไรหรอก เล่นรถอะไร หนูมีรถอะไรวิ่ง รถขยะ รถขยะสีเขียว รถขยะสีเขียวครับ ฟื้นไข้ครับนู่นวิ่งเข้ารูไปแล้ว <laughs> นั่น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 โอ้ยชนกันเบ้อเร่อเลย ชนกันเบ้อเร่อเลยไรเฟิลครับ รถอะไรนะลูก อันนั้นรถอะไรครับ รถอะไร
ทิ้งขยะ
รถทิ้งขยะเหรอ
เลย อ้าวรถอะชนแล้ว
อ้าวหงายท้องดิรถอ่ะ อ้าวจับ
เหยียบเหยียบพี่เลย
เหรอ
เหยียบพี่
เหยียบขี้เลย อุจจาระ สละอึ เหยียบสละอึ สระอะสระอา สระอิสระอีสระอึ สระอือ หลายครั้งที่ชีวิต เจอกับปัญหา ทำให้ใจ เธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนัก ที่รักฉันนั้นขอบใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคย แต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ มีแค่ทางไม่มีดอกไม้ ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือกวากน้ำ ด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึง ปลายทาง <coughs> เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย แต่วันนี้ฉันรู้ ว่าเหนื่อยหนักกว่าที่เคย แต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ มีแค่ทางไม่มีดอกไม้ ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือกวากน้ำ ด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดิน ไปให้ถึงปลายทาง